สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับ นะครับมื้อนี้ผมกลับมารีวิวพิณคือเก่าครับผมนะครับ เป็นพิณอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นพิณตัวที่2ครับผมนะครับ แบบนี้นะครับรีวิวก่อนส่งครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นพิณไม้ประดู่คือเก่านะครับลายไม้อาจจะบ่งามนะครับลายไม้อาจจะบ่งาม แต่เสียงงามคือเก่านะครับสโลแกนไม้บ่งาม แต่ว่าเสียงงามนะครับ ตัวนี้ส่งทางโคราชนะครับ หรือว่านครราชสีมาของเรา <laughs> โคราชนะครับ ไปเมืองยาโมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสั่งมาวังหนึ่งหันนะครับ ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งก็เลย สิได้ส่งให้เพิ่นนะครับ ก็เลยมายาวก่อนนะครับ คือเก่าครับนะครับ ได้พิณไปแล้วนะครับเราต้องตั้งสายให้ได้ครับ มีนะครับ นะแล้วก็ลาแล้วก็มี นะครับ มีต่ำ แล้วก็ลาแล้วก็มีสูง นะครับ หรือว่าผู้ใดฮะลางคนก็สิตั้งเป็นเหล้า ขวดหนึ่งเหล้าขวดหนึ่งจังสี่ก็ได้นะครับ ฝึกเล่นมือแรกนะครับ ให้พยายาม นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ฝึกสะบัดไปเลยนะครับอย่าขี้คร้านฝึกสะบัดให้ฝึกสะบัดไปเลยนะครับเนาะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าแม่น บ่เข้าใจนะครับ อาจารย์อ่านให้กลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้จักคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นพิณรูปทรงเดียวกันนี่นะครับ ผมได้อธิบายละเอียดในคลิปนั้นนะครับ ถ้าแม่นได้พิณไปมือแรกเฮ็ดจังใดนะครับ เข้าไปเบิ่งในคลิปนั้นได้เลยนะครับบ่ว่าลายซ่าลายเร็วนะครับเล่นได้เบิดนะครับเนาะ นะครับ รุ่นนี้เบิดแล้วนะครับเนาะ มี 2 โตเท่านั้นครับนะครับ ผู้ใดสนใจก็มีอีกรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นก็สามารถฝึกหัดได้คือกันนะครับ แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงกว่ารุ่นนี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line นะครับ 087 932 2717 คือเก่า 087 932 2717 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ ขออนุญาตไปแพ็คของส่งก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆ สวัสดีครับ